Get any closer.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับมาเล่นเกมโรม่าของค่ายโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะครับผมมาด้วยทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับก็วันนี้นะครับผมมีเทคนิคหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเทคนิคอิสระนะครับผมก็คือ bet สามบาทสามรอบเทอร์โบนะครับแล้วก็ bet หกบาท สามถึงสี่ รอบเทอร์โบนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้ bet สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนที่เรามีทำวนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคครับก็ตอนนี้นะครับเราเล่นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับผมก็วันนี้มาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับทั้งหมดก็รองขันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับวันนี้มิงขอร่าโรม่าไปหน่อยแล้วกันเล่น พี จี บ่อยจนไม่รู้แล้วว่าโรม่าจ่ายยังไงนะครับ <laughs> โอเคครับไปครับ bet สามบาทเทอร์โบไปก่อนนะครับสามรอบนะครับคนดูนะ ก่อนนะครับ สามบาทเสร็จแล้วก็หกบาทนะครับสามรอบนะครับผมแม่งเมื่อกี้กู bet ครบสามรอบปะวะไม่รู้นะครับผมไม่ได้นับฝากนับด้วยละกัน <laughs> โอเคครับขวานดาวสองโอ้ยมันไม่จะมั่มเลยว่า ไปครับ let's go ครับผมเราอย่าไปกลัวนะครับมันต้องแตกนะครับวันนี้โอเคสวยครับ แจกันห้าแถวไปเลยทีเดียวนะครับผมผมบอกเลยนะครับมีแจกันแจกันแตกทั้งบ้านจนเลยทีเดียวโอเคครับโร่ครึ่งกระดานนะครับดอกเมื่อกี้นะครับผมเราขอไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับคุณดูตอนนี้ โอเค bet สิบจุดห้าแล้วนะครับ ไปครับก็ขอเทอร์โบไปก่อนนะครับถ้าแตกก็ดีนะครับถ้าไม่แตกเดี๋ยวจะปิดเทอร์โบนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับวันนี้จะมีช็อตเซอร์ไพรส์ให้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้กูต้องแตกนะครับผม โอเคครับไปต่อเลยนะครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆภาคเหมือนเรือหางยาวแต่ตอนนี้เป็นสล็อตโรม่านะครับผม โอเคโรโอเคสวยโรขึ้นกระดานไปเลยนะครับอุ้ยถ้าได้พญาแมวต่อนะผมบอกเลยบ้านบึ้มครับคนดู ไปครับ let's go ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเผื่อมันแตกนะครับถ้าแตกก็ดีแต่ถ้าไม่แตกก็ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย bet รัวไปหน่อยไม่เป็นไรครับได้มงกุฎต่อนะครับ <laughs> โอ้มงกุฎต่อเว้ยโอเคห้าแถวอะไรไม่รู้ มองไม่ทันนะครับผมสนใจแต่มงกุฎข้างบนโอเคเจ็ดสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราขอเริ่มทำใหม่นะครับวนกันไปเรื่อยๆครับ bet สามบาทสามรอบ bet หกบาทสามถึงสี่รอบเทอร์โบไปนะครับผม โอเคครับ let's go ครับถ้าแตกก็ดีถ้าไม่แตกไม่เป็นไรลงขันช่วยกันเพราะว่าจะเอาเงินไปปั้นทุนต่อนะครับผม โอเคซิการ์เรตไปต่อนะครับ ขอแบบบึ้มบั้มเลยได้หรือเปล่านะครับตอนนี้โอเคครับได้องุ่นกับแจกันต่อนะครับรุ้นโล่แถวแรกนะไม่รู้จะมาหรือเปล่าอ่าเรียบร้อย เล่นลิ้นไง โอ้ โอเคครับผมขอลด bet ก่อนนะครับนะ เฮ้ยลดหรือเพิ่มมาเมื่อกี้เฮีย เออไปแล้วสมองสมองนะครับผม โอเคได้เพิ่มแล้วครับได้เพิ่มแล้วได้เพิ่มแล้วนะเป็น bet สิบจุดห้านะตอนนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ลงช้านะครับลงคลิปช้านะครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับโอเคสวยครับขวานขึ้นกระดานไปดีครับสี่แถวนะครับผมยี่สิบเอ็ดบาท combo สามเข้า free spin ที่เรียบร้อย เข้า <laughs> free spin ไว้ โอเคครับเราเข้า free spin รอบนี้จะได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับผม บอกเลยครับเงินไหลมาเทมาครับโอเคสวยครับมงกุฎสี่แถวนะครับถ้าได้ห้าแถวเมื่อกี้นะบอกเลยโคตรรวยนะครับ ได้ห้าแถวประมาณเท่าไหร่วะสามสี่ร้อยนะโอ้โหแม่งไม่ได้วะ ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราขอเริ่มทำใหม่นะครับผมทำวนไปเรื่อยนะครับ ก็เงินที่ได้จาก เอ้ยไม่ใช่เงินที่ได้จากนี้ดิกำไรที่ได้จาก คลิปนี้นะครับผมผมจะแบ่งให้คนดูเป็นเครดิตนะครับนะใครที่ มีสูตรดีๆเทคนิคดีๆนะครับสามารถบอกผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วถ้าผมนำมาใช้ถ้ามันแตกนะผมแจกเลยเอาเงินทุนมาแบ่งกันนะครับ ตามนั้นโอเคซิกเรตไปต่อนะครับ ตอนนี้ขอบึ้มๆเลยนะครับ โอเคขอขวานแถวสามนะคนดูโอ้ยเนาะ จะไม่อยากมาเย็นแท้เนาะมันเงินเว้ย มันต้องทางง้อครับวันนี้มันต้องทางง้อครับผมบอกเลยนะขึ้นกระดานไปครับเมื่อกี้สวยครับ โอเคครับถวยโร่อีกสี่แถวนะครับได้ขวานอีกสี่แถวนะครับอางุ่นแถวสามครับผม โอ้ยเนาะจักไม่อยากเนาะ ก็สูตรนะครับเดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้นะครับผมนะไม่หายไปไหนแน่นอนนะลืมบอกนะว่าจะแปะภาพในสูตรนะครับ ไปกันต่อยาวๆนะครับถ้าวันนี้แตกนะครับผมแจกอยู่แล้วนะครับอ่ะ สามารถเม้นบอกได้นะครับว่าจะให้เล่นเวลาไหนนะครับ แล้วก็สูตรอะไรเทคนิคอะไรนะครับอันนี้เป็นสูตรอิสระนะครับที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะคนดู นะครับไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าใช้ได้ผลผมถือว่าโกงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามาทุนแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ โอเคครับไปต่อเลยนะครับ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับดอกนี้นะเบ็ดสิบห้าของเรานะครับก็เวลาผมเพิ่ม bet ลด bet ไม่ได้บอกว่าต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีอินกับเกมไปหน่อยนะครับก็เดี๋ยวทุกคนจะเห็นผมคลิกเองนะอาจจะไม่ได้พูดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน โอ้ย โอ้ยเนาะยุกลุ่มดันยังหรอกเนาะโอเคสวยครับองุ่นแถวสามได้หรือเปล่าครับ แพ้ลุ้นแจกกันต่อโอ้ยเนาะองุ่นแถวสามลุ้นแจกกันต่อได้เลยนะเมื่อกี้โบนัสไม่ลงสักทีนะครับวันนี้ ไม่เป็นไรครับเราได้โล่ห้าแถวนะครับ bet สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า โอเคสวยครับได้มาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม เมื่อกี้ bet สิบห้า เจ็ดได้มาเจ็ดสิบห้านะครับเออต้องพูดอย่างนี้ดีครับขอเพิ่ม bet ไป bet สามสิบนะคนดูแล้วก็ ขอใส่ไปเลยนะครับตอนแรกคิดอยู่นะครับว่าจะเทอร์โบดีหรือเปล่าแต่ว่าเออไม่ดีกว่าว่ะขอแบบนี้ดีกว่าเผื่อจะรอดนะครับ <laughs> ไปครับไปครับไปเรื่อยๆนะครับ bet สามสิบของเราวันนี้ขอแบบบึ้มบั้มเลยนะครับผมนะมันต้องทั้งย่อนะครับวันนี้ขอร้อง เคสวายครับอาหุ่นแถวหนึ่งกับแถวสองครับมาเหอะพ่อขอร้องลูกชายเว้ยหมาเห่าเว้ยถ้าได้ยินเสียงหมาเห่าก็ต้องขออภัยนะครับถ้าเสียงมันเข้านะ ไปโอเคครับไปต่อเรื่อยนะครับลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้พูดเร็วเกินไปนะ ช่วงนี้ดีดครับช่วงนี้ดีดไม่ได้นอนมาประมาณแปดสิบเก้าวันแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าจะหลุดไปวันไหนนะครับ ถ้าผมหายไปไม่ต้องแปลกใจนะครับผมฝากเอาข้าวแดงไปเยี่ยมด้วยนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก สวยหรือมันต้องงี้วะ เออแจกันห้าแถวสองรายครับแล้วก็สามแถวอีกหนึ่งรายครับ โอเคอุ้ยดอกนี้คุ้มดอกนี้คุ้มนะครับได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วนะครับดอกนี้ โอเคครับเข้า free spin ไปด้วยเอาดีเอาดีมาดี ไอครับวันนี้มันต้องได้ทั้งงอสักรอบนึงหรอวะ bet สูงๆนะครับขอแตกคนโหดได้หรือเปล่าพี่ถามแค่นั้น นะครับเข้าโอเคสวย แล้วก็ได้แจกันต่อนะครับได้ขวานสี่แถวแจกันต่อนะรุ่นองุ่นต่อนะอุ้ยมีวายมาช่วยนะผมไม่รู้ว่าวายมันจะมาช่วยอะไรนะครับเอ้ยแต่ได้โล่ต่อแน่นอนนะ เออวายมาช่วยได้โล่ต่อนะมันน่าจะมีฟรีในฟรีนะครับผมถ้าฟรีในฟรีบอกเลยของแท้ <laughs> โอเคครับเข้า spin รอบนี้นะครับได้มาสองร้อยหกสิบบาทนะครับตอนนี้เงินเรามาสี่ร้อยเก้าสิบแล้วนะมาแค่ทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้ขอกำไรเหมือนเดิมเช่นเคยนะ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับผม โอเค <coughs> ไปครับเราก็ re bet ก่อนนะครับแล้วเราก็จะเพิ่มไป bet เอ่อเจ็ดสิบห้าเลยแล้วกันนะครับ ก็ bet เจ็ดสิบห้าผมน่าจะเทอร์โบดีป่ะวะอ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะอนาคตอีกไม่ถึงนาทีหนึ่งบอกเป็นเรื่องของอนาคตเออดี <laughs> โอเคครับเอาแล้วค้างเฮ้ย ไปครับ bet หกบาทนะครับตอนนี้ ก็วันนี้นะครับ ผม ขอแตกแตนนะน้อง แล้วก็ขอให้มันทั้งเงาะสักรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ bet สี่สิบห้านะครับเราลุยกันเลยนะครับก็ตอนนี้ผมขอปิดเทอร์โบไว้ก่อนนะครับผม ไปครับ let's go ครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ bet เจ็ดสิบห้าค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับเพราะ bet เริ่มสูงนะครับเงินทุนเราเริ่มเยอะเราก็ bet สูงนะครับแต่ว่าถ้าแตกก็แตกเยอะนะครับแค่นั้นแหละนะครับไม่พูดมากเจ็บคอว่ะเพราะว่าตอนนี้คันคอแล้วนะครับ <laughs> โอเคสวยมงกุฎนะครับ เฮ้ สี่ร้อยห้าสิบตอนนี้ผมเหลือสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมคนดูครับเตรียมโอนเงินนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะครับช่วยกันลงขันนิดหน่อยนะครับคนละบาทสองบาทนะครับแล้วคนละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไปนะคนดูขอแค่นั้นพอผมไม่ขอเยอะนะครับ ไปครับ bet สี่สิบห้าครับอย่าทำให้พ่อผิดหวังลูกองุ่นแถวสองนะครับผมมันต้องโบ๊ะลงมาโบ๊ะเรียบร้อยครับโบ๊ะไปแถวข้างบนสุดมันจะได้อะไรล่ะครับพี่ โอ้ยเงินเดี๋ยวเนาะบานนี้ ตัวโรม่าไม่ได้ อุ้ยโบนัสโอ้ยเกือบลงนะครับโอ้ยเดี๋ยวสามหัวก็มาไม่อย่างเงี้ยมี น้ำเงินแต่เว้ยอุ้ย อุ้ยดูดูเงินก่อนครับดูเงินก่อนเฮ้ยตอนแรกเกือบห้าร้อยตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยเอาเฮ้ยใจเย็นก่อนนะครับคุณดู ขอร้องนะโม มาก่อนขอร้องครับไปครับรอบสุดท้ายเราจะได้หรือเปล่านะครับผมกูขอร้องเถอะว่าเอ้ยต้องเออ โร่ห้าแถวครับโบ๊ะไปเลยนะครับดอกนี้นะครับทางเงาะนะครับผมขอร้องว่าน้องพี่ได้สิงโตต่อหรือว่าพญาแมวนะครับตอนนี้ อือ ต้องงี้ครับต้องได้อย่างนี้นะครับองุ่นต่อนะครับขอองุ่นต่อน้ององุ่นต่อเพื่อเข้า free spin เออไม่พูดก็ได้นะครับไม่พูดก็ได้ขอโทษแล้วกันที่พูดออกมาเออ นะครับขอโทษแล้วกันเอาค้างโอ้ย ค้างอะไรเนี่ยเฮ้ย มุนิดว่ะ สวยไปดิต่อครับต่อยาวนะครับ มันค้างนะครับเอาเอาถ้าหน่วงก็ขออภัยนะครับแต่โร่ห้าแถวสองรายนะครับดอกนี้โอ้โหกับอีกสี่แถวรายหนึ่ง อะไรมันจะ perfect ขนาดนั้นครับผมตอนแรกเกือบหมดตูดตอนนี้สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท big win กันไปเลยทีเดียว โอเคครับมาหกร้อยเก้าสิบแล้วนะผมขอ rebet ก่อนนะครับ rebet สักครู่เออ rebet ก่อนนะครับขอทำใหม่ก่อนนะครับ ผมว่านะสูตรนี้ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับเมื่อกี้เกือบหมดนะแต่ว่าผมอาจจะดวงไม่ดีนะครับแต่ถ้าคนดวงดีผมว่ายังไงก็มาว่ะเอาว่ะมาดิ ไปครับ let's go ครับผมตอนนี้นะ โอ้ my god มันจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ย bet หกบาทนะครับ เราก็จะยังไม่ลุ้นอะไรนะขออย่าไหลก็พอนะ bet หกบาทนะอย่าทำให้พี่ผิดหวังนะโอเคครับก็ผมขอขึ้นไป หกร้อยเลยแล้วกันเอ้ยหกสิบ bet หกสิบเลยนะหกร้อยโอ้ถ้า bet หกร้อยนะบอกเลยไม้เดียวไม่แตกเรียบร้อยครับผม <laughs> สวย เขียวเอ้ยไม่ใช่เขียวโอ้เรียบร้อยครับเขียวไปแล้วครับอยากเติมนะครับอยากเติมโทษทีครับเขียวเฉยเลยตอนสุดท้ายไปเขียวล่าสุดนะครับตอนนี้ไปเขียว โอเคครับต่อไปก็เขียวกับแดงนะครับเขียวเหลืองแดงนะครับผมแล้วก็เมากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคครับ ก็ขวาไปก่อนตอนนี้ ล้างกระดานหลายรอบมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวแพงสักทีนะขวาร้องเถอะว่าเอาอังกุดเต็มจอไม่ได้นะครับ ก็เป็นหกสิบโอเคสวยวุ้ย เสือ พญาแมวเมื่อกี้พญาแมวแน่นอนพญาแมวแน่นอนครับผมผมบอกเลยพญาแมวเฮ้ย แปดร้อยยี่สิบ big win ไปเลยทีเดียวนะครับผมขอ rebet ใหม่อีกรอบหนึ่งร้ากัน โอเคครับ bet หกบาทนะครับผม สามสี่ รอบนะว่ากันไปนะครับ แล้วแต่นะว่าจะเลือกเท่าไหร่นะครับ แต่ผมขอเลือกประมาณสี่รอบนะครับผมอ่ะอันนี้สี่รอบยังวะน่าสี่รอบแล้วนะครับ ไม่ได้นับนะครับ เป็นคนขี้ลืมนะขออภัยนะครับ ผมเป็นคนขี้ลืมนะ ไปครับก็ก็ก็ตอนนี้นะครับ ขอไป bet เจ็ดสิบห้าเลยละกันนะครับผมก็ตอนนี้ผมจะเทอร์โบไปจนจบคลิปเลยนะครับ ไม่รู้นะว่าจะยังไงนะครับ แต่ขอเทอร์โบไว้ก่อน แตกไม่แตกไม่ว่ากันหมดเร็วช่างมันขอให้แตกไว้ก่อนนะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้ผลค่อนข้างที่จะสูงนะครับอ่ะถ้าผมเอาทุนแค่เอ้ยทุนหนึ่งร้อยนะครับ เอากำไรแค่นิดเดียว คือผมถอนได้แล้วนะ แต่วันนี้ผมขอกำไรพันสองพันสามพันประมาณนี้นะ ไม่โลภครับเม่งไม่โลภครับเม่งเป็นคนดีครับ เป็นคนดีสีธัญญานะครับผม เฮ้ย เจนก่อน โอเคสวย องุ่นเออ แล้วก็ เอา จะได้ปะเนาะอุ้ยองุ่นอุ้ยพ่อมึงองุ่นโอ้โหดิเชียโดกินได้มี โอ้ลวนลวนครับลวนลวนโทษทีครับลวนลวนเมื่อกี้มันแตกไปเท่าไหร่นี่เนี่ยโอ้เกือบพัน โอ้โหองุ่นเต็มจอโอ้เชีย สวยครับเอออีกครึ่งกระดานครับผม เหมือนเราจะใกล้ถึงฝันแล้วนะครับ bet ร้อยห้าสิบนะครับผม ไม่รู้นะครับว่าจะได้ bet หรือเปล่าแต่ตอนนี้ขอแจกันก่อน โอ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 ตอนแรกพันกว่าตอนนี้เจ็ดร้อยหนึ่งเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยมาก่อนโอเคสวยครับโรครับผมสองร้อยยี่สิบสองได้ องุ่นแจกันต่อครับเข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับดอกนี้ครับเออ แจกันห้าแถวสองรายเมื่อกี้อู้ถ้าได้ขวานต่อนะผมบอกเลยครับบ้านบึ้มครับผมมี bet ร้อยห้าสิบแน่นอนนะโอเคซิกเรตไปต่อครับ ขวาว่าขวาว่าขวาว่าฟันเหลืองชิบหายเลยพออยู่หน้า free spin พันโคตรเหลืองเลยนะครับ โอเคครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะตอนนี้เราเข้า free spin รอบนี้เราได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับโอ้โหหลังกระดานไปดีห้าร้อยบาทนะครับผม โอ้ ล้างกระดานเฉยห้าร้อยบาท ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับเลขค่อนข้างดีสวยนะ คลิปที่แล้วนะครับเราจบสองห้าสองห้านะครับคลิปนี้เราจะจบประมาณสองหกหรือว่า สามพัน เลยละกันนะครับผม ไปครับก็ขอ re-bet นะครับนะแล้วก็จะ bet ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะผมจะทำวนไปนะให้ทุกคนสังเกตเอานะครับผมผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะช็อตไหนที่ผมแตกนะครับ ผมจะ re-bet ตลอดนะครับผม ถ้าแตกเยอะก็ re-bet นะแตกน้อยก็แล้วแต่เราจะพิจารณานะครับแต่ถ้ามันแตกแล้วมันขึ้นเป็นรูปเงินอยู่ตรงกลางนะครับผม รูปจำนวนเงินอยู่ตรงกลางนั่นเป็นรูปตัวเลขนะครับผมอันนั้นก็คือให้เรา re-bet ได้เลยนะครับผมโอเคครับไปครับ bet ร้อยห้าสิบขวาหนักๆเบิ่มเบิ่ม หนักๆลูกพ่อพ่อขอร้องนะครับ เฮ้ย โอ้ยหนักกว่านี้หน่อยหนักกว่านี้หน่อยเอาหน่อยเอ้ยเออเออเอ้ยดอกนี้ดอกนี้ว่าไงดอกนี้วัยรุ่นว่าไงสี่ร้อยบาทครับผม มันไม่หมดหรอกนะครับมากับเหม่งนะครับเทคนิคนี้มันใช้ดีนะครับผมผมฝากไว้ให้คิดทุนดูโอเคสวยเอ้ยอีกสามร้อยห้าสิบบาท เอาดีอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมโอ้ไปแล้วนะครับไปแล้วครับไปแล้วไม่อยู่แล้วนะครับแตกมาทั้งหมด สองพันหกร้อยสามสิบหก บาทนะครับฟรีเอ้เทคนิคนี้นะครับใช้ได้ผลมากนะครับผมไปแล้วนะครับผมได้กำไรมา สองพันห้าร้อย นะครับก็วันนี้นะครับเม่งขอลาไปแล้วนะครับวันนี้ผมมาทุนร้อยนะก็ใครอยากให้ผมใช้ทุนอะไรบอกได้บอกสูตรมาได้นะครับวันนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บ